ดารุณี คนเยอะมากเริ่มแรกรถเหมาก็จะมารับเราตั้งแต่เช้าตรู่วิวระหว่างทางอ่ะ
ตู่
คือสวยมากจริงๆอยากให้ทุกคนหลับเลย
ไม่ แต่มันง่วงอ่ะ
ระหว่างทางก็มีจุดแวะพักเนื้อจามารีเสียบไม้ย่างแบบเนี้ยอร่อยมากนะว่ากลิ่นมันจะแรงนิดนึงให้กินมันย่างด้วยอร่อยเหมือนกันเอาจริง
มี แต่ ก็
ๆ ดูวิวระหว่างทางก็ตื่นเต้นแล้วนะมาถึงสี่ดารุณีคนขับก็จะเดินไปแลกตั๋วให้ก็ต่อแถวขึ้นรถบัสไปเลยมึงแล้วสู้ชีวิตมากนะต้องแย่งที่นั่งกับคนอื่นเลยค่ะ
พอมา แล้วเรา มึง แนะนำเลย
ขึ้นให้นั่งฝั่งขวาวิวสวยมากบัสจะมาส่งเราที่จุดบนสุดโอ้คุณนาดูวิวดิแต่ช็อต
โอ้โห
feel คนเยอะมากเนี้ยมีอาหารมีของขายเยอะเลยถังขยะไว้ให้เตรียมอ้วกด้วยค่ะ
จุด มี แปลว่า
จุดเนี้ยถ่ายรูปยากมากเลย เพราะว่าจะถ่ายตรงไหนก็ติดคนไปหมดเลยต้องเดินเข้าป่า
ก็เลย
แต่วิวมันก็ไม่ปังเท่าข้างนอกนึกออกไหมถ่ายรูปพอกรุบกรีบแล้วก็
ก็
move ไปจุด 2 ต่อเลยจริงปะสี่ดารุณีจุดที่ชอบที่สุดก็คือจุด
เอาจริง
2 คนเยอะนะ
คน
แต่ว่ามันกว้างมากถ่ายรูปมุมไหนก็สวยมุมถนนนี่แหละที่เขาฮิตกันคือแบบเออมาถึงแล้วสี่ดารุณีไปจุดอื่นๆ
และ วิว สำหรับ
ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่ว่าจุดที่ชอบก็คือจุดนี้มีความเป็นป่าชายเลนเอยใดถ่ายรูปออกมาก็สวยอยู่นะจากจุดนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็เลย
นี้ หลัง ไป
move นั่งรถไปเมืองลี่เซียหน้ารีวิวปี้เผิงโกให้นะ
คลิป